ผมไม่กินหรอกมาไม่กลับไม่ต้องกลับไม่กินเนี่ย ก็กินกลับ ฝากรับชมคลิปด้วยนะ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ สวัสดีค่ะ กินข้าวกันจ้า กินข้าวกินข้าว กิน โอ้
ภาพมัน
ตับตั้งแต่เรียบ
เออ
แกงออดิบจ้า แกงออดิบเด็กวันเตียง คนนี้กินน้ำพริก น้ำชุบน้ำชุบ
เชื่อเนาะเป็นจากแฟนเลยนะเป็นกราบ
เออ
ไอโก้
เฮ้ยสู้แต่ก่อน โอ้กินแบบเดียวเลย กินข้าวกันจ้า กินข้าวกินข้าว <laughs> ปักชิมน้ำพริก แล้วก็แกง ออดิบ ตอนเที่ยงค่ะทุกคน ตอน สามนาทีแล้ว แกงออดิบจ้า แกงออดิบเด็กวันเตียง น้ำซุปมันก่อยเปรี้ยวเนี่ยกันเนาะปักอะไรมันปักเนี่ยเปรี้ยว กินข้าวกันจ้า กินข้าวกินข้าว <laughs> กินข้าวกันจ้า เดี๋ยวคุณต้องกินข้าวปั๊บ ฝากรับชมคลิปด้วยนะ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ สวัสดีค่ะ จิ้ม โอ้
ภาพมัน
ตับตั้งแต่เรียบ
เออ ไม่รู้เต็มเบอร์เหลืองหยอดอ่ะ
หยดไอ้นั่น มาจ้าทุกคนกินข้าว กินปักปัก ต้องสักป้าอยู่
นะ
ผมไม่กินหรอกมาไม่กลับไม่ต้องกลับไม่กินเนี่ย ก็กินกลับกินข้าว โอ้กินแบบเดียวเลย
ไม่รู้เต็มเบอร์เหลืองหยอดอ่ะ
หยดไอ้นั่น มาจ้าทุกคนกินข้าว กินปักปัก ผมไม่กินหรอกมาไม่กลับไม่ต้องกลับไม่กินเนี่ย ก็กินกลับ <laughs> กินข้าวกันจ้า เดี๋ยวคุณต้องกินข้าวปั๊บ ผักจิ้มน้ำพริก โอ้ยมือสั้นเหรอ ต้องสักป้าอยู่
นะ
มาเลย ให้จุดด้วยล่ะ <laughs> ปักจิ้มน้ำพริก แล้วก็แกง ออดิบ ตอนเถียงค่ะทุกคน
เชื่อเอาไปจากแปลเลยนะเป็นกราบ
เออ
ไอโก้อะ
เฮ้ยสู้แต่ก่อน เป็น สามนาทีแล้ว ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ กินข้าว เป็น สามนาทีแล้ว กินข้าว กินข้าว ต้องสักป้าอยู่
นะ
โอ้กินแบบเดียวเลยทุกคน มาเลย ให้จุดด้วยล่ะ
ไม่รู้เต็มเบอร์แล้วยอดอ่ะ
หยดไอ้ยัน มาจ้าทุกคนกินข้าวกินปักปัก ต้องสักป้าอยู่
นะ
ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ แกงออดิบจ้า แกงออดิบเด็กวันเตียง น้ำซุปมันก่อยเปรี้ยวเนี่ยกันเนาะปักอะไรน้ำปักนี่เปรี้ยว ต้องสักป้าอยู่
นะ
ฝากรับชมคลิปด้วยนะ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ สวัสดีค่ะ กินข้าวกันจ้า กินข้าวกินข้าว โอ้กินแบบเดียวเลย ผมไม่กินหรอกมาไม่กลับไม่ต้องกลับมันกินเนี่ย ก็กินกลับจิ้ม